นะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งสวนอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านแม่นะครับ เฮามากินหยังเฮาก็ปลูกอันนั้นล่ะครับ นี่ สีดากิมจูนะครับ เป็นหน่วยแล้ว ต้นนี้บ่ทันเป็นหน่วยนะครับ อันนี้ก็สิเป็นกล้วยหอมทองนะครับ ซื้อแบบเพาะเนื้อเยื่อมานะครับ กำลังงามนะครับ หม่องเฮาปลูกก็สิเป็นแบบว่า ขี้ควายหนองสานะครับ อยู่ฮิมหนองสา ดินก็บ่ได้งามปานใดดอกครับ แต่ส่ำสิกินนี่ก็คิดว่าน่าสิพอได้กินอยู่นะครับ ก็มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสมากลับบ้านมาก็มาสางใบกล้วยนะครับ อันนี้สิเป็น บักกอกยักษ์นะครับ หน่วยใหญ่นะครับ หน่วยส่ำพี้ล่ะ คันมันเต็มที่นะ มีสองต้น อันนี้เป็นบักเงาะนะครับ ปลูก บ่ทันได้พอปีนะครับ หรือว่าพอแล้วบ่เนาะ จำบ่ได้แล้ว นี่เจมส์ พอปีแล้วบ่หำ บักเงาะ มายืนเทียบเบิ่งกันดู มายืนเทียบเบิ่ง บ่แม่นพอแล้วบ่หำ โอ้ย ได้การอยู่อีก 2 ปีเป็นหน่วย
แม่นซ้ำ
อันนั้นก็สิเป็นบักกล้วยปากช่อง 50 นะครับ นี่รอบหนองสานะครับ งามแน่บ่งามแน่ครับ เฮาปลูกไว้ดีกว่าปล่อยที่ว่างถิ่มซื่อๆนะครับ นี่ กล้วยหอมทองนะครับ คันหม่องบ่ปลูกนี่ครับ ไฮ่นาก็สิแห้งเคิ่งๆจั่งซั้นล่ะครับ ว่างเปล่า คันเฮาบ่ปลูก นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็น กล้วย น้ำว้าเตี้ยนะครับ กล้วยน้ำว้าเตี้ย พระราชทาน พระเทพนะครับ ต้นนี้ แม่เพิ่นขอหน่อนำเขาเจ้ามาได้สองหน่อ
ต้นกล้วยต้นละล้านนี่
กล้วยหอมทองอยู่สวนนี่ ประมาณเกือบๆ 20 ต้นนะครับ ก็ขึ้นโคนเร็วเพราะว่าบ่ได้ปลูกเลิกนะครับ เดี๋ยวค่อยหาดินหาหยังมาถม บักสีดานะครับ ต้นนี้บักสีดากิมจู ดกขนาดเด้ครับ นี่ ตัวนี้หน่วยใหญ่แล้ว ส่ำใหญ่กว่าไข่ไก่แล้ว นี่ หน่วยมันก็สิมนๆ แหน่ เพราะว่าน้ำหนองสามันขุ่นนะครับ ดก ดกเติบอยู่นะครับ หน่วยต้นนี้ นี่อีกต้นหนึ่งครับ ต้นน้ำว้าเตี้ย มีอยู่สองต้นนะครับ อยู่สวนนี้ ก็สิพอได้หน่อไปขยายนะครับ นี่ครับ อย่างน้อยคันเฮาปลูกก็ มันก็สิบ่แห้งคักปานใด นี่ ถ้าบ่ปลูกนี่ เดิ่นนี่ก็สิแห้งแล้งไปเลยเด้ครับ คันปลูกนี่ อย่างน้อยนี่ มันก็สิมีความเขียว อันนี้แม่เพิ่นเอามาปลูกใหม่มั้งนี่ครับ พอแต่ใหญ่ อันนี้ก็สิเป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับนี่ นี่กล้วยเล็บมือนาง อันนี้กล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ บ่ฮู้กล้วยไผ่พันธุ์หยัง เพราะว่าผมก็ขอเพิ่นมาคือกัน อันนี้ก็กล้วยไข่ครับ ตกมาแล้งหลายครับ น้ำนี่ก็เริ่มบกไปแล้ว เหลือประมาณเพียงแอวนี่ครับ ฝั่งพุ้นมันสิตื้นนะครับ ฝั่งนี้บ่ได้ขุดเลิก ฝั่งนั้นตื้น แต่ฝั่งนี้ประมาณ 3 เมตรครับ ก็ยังความเลิกอยู่ประมาณเมตร เมตรกว่าๆ อยู่ครับ ก็กุ้มแล้งพอดีนะครับ มีหยังก็ปลูกสมกันไปเลยนะครับ ผสมไปเลย หม่อนครับ หม่อนบักมี่ ผักกะเดานี่มันใหญ่เร็วเด้อครับ แซงหมู่เลยนี่ ฝั่งทางนี้ก็สิบักเขียบนะครับ บักเขียบหนัง นี่ เป็นหน่วยแล้วครับ กำลังเป็นหน่วย ตัวนี้กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ซื้อหน่อมา นี่หอมทอง นี่แหละครับ สวนน้อยๆครับ สวนน้อยๆ พอได้เบิ่งได้แยง ดีกว่าปล่อยถิ่มแล้วเฮาบ่เฮ็ดอิหยังนะ มันก็สิแห้งแล้ง นี่ครับ กล้วยปากช่อง 50 นะครับ มันก็สิบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับ เพราะว่ามันถอกใส่หน้าแล้ง ถ้าหน้าฝนมันก็สิสมบูรณ์กว่านี้เนี่ย หน่วยก็สิ เครือก็สิบ่ใหญ่แฮงครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหรือแบบฝนดีๆ น้ำเถิงๆ นี่ก็สิเครือใหญ่ หน่วยใหญ่ หวีหลาย นี่ครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็สวนน้อยๆของแม่นะครับ กับเด็กน้อยเนี่ยครับ หลาน มาหดน้ำ ขอบคุณครับ